ความสุขของคนเฮาน่ะบ่จำเป็นต้องอยู่บ้านเสมอไป บ่จำเป็นต้องอยู่กับครอบครัว อยู่อย่างพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงน่ะ คำว่าพอเพียงน่ะใช้สำหรับคนมีเงิน เขาเจ้าก็ข้าราชการ เขาเจ้าเกษียณอายุ หรือผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่เขาเจ้านี่ ส่งเงินให้พ่อให้แม่เขาเจ้า เขาเจ้าอยู่บ้าน อยู่อย่างพอเพียง มีปูกินปู มีปลากินปลาน่ะ เงินเขาเจ้ากันลูกส่งให้ อันนั้นอยู่ได้ คนจั่งเฮานี่ไปอยู่อย่างพอเพียงจั่งใด มีความสุขจั่งใด ลูกก็เรียนหนังสือเด้บัดนี้ เงินก็ต้องใช้ รถก็ต้องจ่ายงวด สิไปอยู่มีปูกินปลา มีอันนั้นบ่ได้ มีแต่ความทุกข์แหละนั่นน่ะ คำว่าอยู่อย่างพอเพียงสำหรับคนมีเงินเท่านั้น เจ้าเชื่อข่อยโลด เจ้าลองไปอยู่เบิ่ง ออกงานแล้วไปอยู่บ้านเบิ่ง คันเจ้าบ่ไหว สิหาเงินไสแล้วบัดนี้ นั่นละ ข่อยเคยอยู่มาแล้ว จนได้หนีมาเกาหลีนี่แหละ ก็ย้อนว่าความทุกข์ความยากนี่แหละ อยู่อย่างพอเพียงนั่นว่าข่อยอยู่มาแล้วอย่างพอเพียงน่ะ ลูกข่อยก็ต้องเรียนหนังสือ เงินก็ต้องใช้ งวดก็ต้องจ่าย สิมาอยู่กับครอบครัวกินปูกินปลา หาปูหาปลากินแบบสมัยเก่าโบราณนั่นน่ะ ว้าย มันอยู่บ่ได้หรอกพี่น้อง แต่หนีมาเกาหลีนี่ล่ะ พอแต่มีมาเกาหลีแล้วข่อยมีความสุข พ่อแม่เป็นหนี้ ธ.ก.ส. 300,000 ก็ปลดให้ บ้านก็ซื้อให้ รถก็ซื้อให้ แฮปปี้ ความสุขไม่จำเป็นต้องอยู่บ้าน อยู่เมืองนอกเมืองนาก็มีความสุขได้ เฮ็ดโตให้มีความสุข เห็นบ่ คนเขาเจ้าอยู่เมืองนอกเมืองนาไปหยังเขาเจ้าก็มีความสุข ก็เขาเจ้ามีความสุข เฮ็ดโตแบบให้มีความสุขแหม นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับข่อยเด้อ เว้าเรื่องข่อย บ่ได้ว่าผู้ใด โตข่อยอยู่เมืองนอกมีความสุขครับ เอา ส่ำนี้ล่ะ